วันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเจิมเรือหลวงช้าง ณ ท่าเรือจุกเสม็ด ฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอเมืองสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีพลเรือเอกอดุง พันเอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือ พลเรือเอกชาติชายทองสะอาด ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนเฝ้ารับเสด็จ